ตอนนี้ มาจโนปิแม้ว่า ชนปัสสันโตวะอัฏฐังสิได้ยืนดูอยู่แล้วเที่ยวนางปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ปัสสันโตตัวนี้ก็เป็นอาการปัจจยาในอัฏฐังสิเหมือนข้างบนนี้เหมือนข้างบนที่อยู่ในพระพุทธ โส ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นทัตวาไปแล้วประทานยงฐานีเข้ามาในที่นั้น แล้วก็วิปจิตวาอาคารสีได้ ได้ไหมได้ ได้แบ่ง แบ่งให้ได้แบ่งถวายเนี่ย ได้แบ่งถวายแล้ว เอาวิปจิตวาเป็นสมานาการลักเรียเนี่ยภาษีด้วย ได้แบ่งถวายแล้วตั้งบิณฑบาตังซึ่งบิณฑบาตนั้น ปัจจตตานังปัจเจกพุทธานังแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมีร้อยห้าเป็นประมาณ นั้น ตังก็เป็นสัญลักษณ์ของ ปิณฑปาตังปิณฑปาตังก็เป็นอนุตตกรรมะใน ในไหน อันนี้จะเป็นอนุตตกรรมะในไหน ในวิปจิตวาที่ยังสามารถเข้าได้สองตัวนะแบ่งก็ได้ถวายก็ได้ ไม่เหมือนข้างบนที่ว่า ได้จงยืนดูอยู่ซึ่งเราเนี่ยไอ้ยืนเนี่ยมันรับคำว่าซึ่งไม่ได้แต่ตัวนี้สามารถรับคำว่าซึ่งได้เข้าตัวไหนก็ถูกหมดหรือที่เข้าสองตัวก็ได้ก็เป็นอนุตตกรรมะในวิปจิตวาอาคาสี แล้วก็ส่วนปัจจตานังก็เป็นสัญลักษณ์ของปฏิพุทธานังปฏิพุทธานังก็เป็นสัมปทานใน ติคณะติแล้วกันให้ สัพเพปัจเจกพุทธาอ่านว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอันอิสุ แล้วรู้เสียวแล้วนิยมอะไรมาปิณฑปาตังซึ่งปิณฑบาตปโหนกังอันเพียงพออัตโน แก่ต้นอัตโนก็เป็นสัมปทานในปโหนกังปโหนกังเป็นของปิณฑปาตัง แล้วมาเจอ อันนี้ ซึ่งไม่มีใครถาม กันเลยไม่มีใครถามกันเลย อันนี้ เราจะใช้อะไรตัวเป็นตัวเปิดอันนี้ดี อ่า จากนั้นตัวนี้น่าจะเตตพังเราจะให้เป็นประโยคอะไร ที่จริงตัวนี้มันเป็นกำกับธาตุที่มันไม่สามารถเป็นภาวะได้แต่นี่เราให้เป็นภาวะได้ฉะนั้นตรงนี้ก็ ทำเป็นภาวะแล้วกันก็คือเกนจิ อันใครๆน่าจิตเตตพังไม่พึงคิด อิติว่าอโปปิณฑปาโตอันว่าปิณฑบาต อันน้อยปโหติ จะเพียงพอกระถัง อย่างไรอิติอย่างนี้ ฉะนั้นข้างในนี่ไม่น่ามีปัญหานะ เป็นกระเตือนเออกระถางศัพท์สำคัญว่าอะไร เราบิณฑบาตน้อยจะเพียงพออย่างไรกันทั้งศัพท์ อะไรนะ ปุจฉนทาน นี่ก็ปุจฉนทาน ว่าบิณฑบาตน้อยจะเพียงพออย่างไร ในอิติศัพท์ตัวนี้อะไรเป็นตัวเปิดอันใครๆไม่พึงคิด จินเตตพังเป็นตัวเปิดนั้นเกณฑ์จิก็เป็นนั้นพิจารณาในจินเตตพังนักกับปริเสธในจินเตตพังจินเตตพังกิตบทภาวะวาจก ต่อมาที่จริงอยู่ ตัวประธานต้องใส่มาเองคืออะไร กาลนานิ อ่านว่าเหตุทั้งหลายอจินไตยานิอันบุคคลไม่พึงคิดหรือไม่ควรคิดจัตตาริสี่พุทธานิเป็นกรรมวาจกใส่ภควตามาภควตาอันพระพุทธมีพระเจ้าพุทธานิตรัสแล้วเดี๋ยวนี้เป็นกรรมวาจกนะ จัตตาริก็ดีอจินไตยานิก็ดีวิสระของการณานิการณิพุทธกรรมะในพุทธานิพุทธานิเป็นตัวบทกรรมวาจกภควตาอนัวิตาในพุทธานิ ต่อมา อันนี้ก็ยังเป็น ตัตระกับอายัง ตัตระกับอายัง ตัตระยกอะไร ยกอะไรตัตระยกอะไรมา จตุสุขใช่ไหม อันว่าเหตุอันบุคคลไม่พึงที่สี่อจิน หรือว่าในเหตุทั้งหลายเหล่านั้นสี่เหล่านั้น นะถ้ายกมาก็เป็นอจิน ไต เยสุ กาละ เยสุ ส่วนอายังก็โยกอะไรมา ปิณฑปาโต แล้วก็ อายัง ปิณฑปาโตอันว่า บิณฑบาตนี้ แล้วก็ตัตระก็ยกมาเลยจตุสุจินไตเยสุกรณีสุในเหตุทั้งหลายอันบุคคลไม่ควรคิดสี่ เหล่านั้นหนา ปัจเจกพุทธวิสโย เป็นวิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าโหติ ย่อมเป็นอิติตรงนี้ไม่มีใครเปิดเลยคือดังนี้แหละ ดังนี้แหละ นะยังก็เป็นวิเศษของ ปิณฑปาโตปิณฑปาโตที่กตาในโหติโหติก็เป็นอาคยบทจตุวาจกแล้วก็ อาตัตระก็ดีจตุสุก็ดีจินตยจินอจินตยีสุก็ดีวิเศษของกาลณีสุกาลณีสุ นิทารณะใน ปัจเจกพุทธวิสโยปัจเจกพุทธวิสโย นิทารณิยะ และวิกิติกตาใน โหติติศัพท์ก็เป็นสมาปนะอันนี้เข้าใจการแปลรูปถอนไหม คือในในหนังสือของท่านอ่ะท่านจะ อ่าท่านอาจจะแปลตรงนี้ไปก่อนซึ่งซึ่งมันไม่มันมันมันไม่ใช่ไงมันจะเป็นถอนหาตัวบิณฑบาตได้ไงมันจะแปลว่า ในเหตุทั้งหลายอันบุคคลไม่ควรคิดสี่เหล่านั้นหนาว่าบิณฑบาตนี้ มันไม่ได้ถอนที่หาในบิณฑบาต มันต้องถอนที่หาในพระปัจเจในเป็นวิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่นั้นเวลาแปลคืออันว่าบิณฑบาตนี้ เป็นที่เป็นในเหตุทั้งหลายอันบุคคลไม่ควรคิดสี่เหล่านี้หนาเหล่านี้หนา ไม่ใช่ในเหตุอันบุคคลไม่ควรคิดสี่เหล่านั้นหนา วิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าจะเป็นแต่ว่าเราจะแปลให้อย่างนั้นเราแปลให้ง่ายขึ้น ก็อันว่าบิณฑบาตนี้ ในเหตุทั้งหลายอันบุคคลไม่ควรคิดสี่เหล่านั้นหนาเป็นวิสัยของพระปัจเจกพุทธเจ้าย่อมเป็น ตัวที่เป็นตัวร่วมก็คือการณีสุแต่ว่าเราจะสัมพันธ์ให้เราคือ ตัตระก็ดีจตุสุก็ดีอจินไตเยสุก็ดีวิจารของการณีสุ การณีสุนิทารณะในปัจเจกพุทธวิสโย ปัจเจกพุทธวิสโยนิทารณิยะและวิกติกตาในโหติ ส่วนประโยคโหติอย่างเงี้ยก็คืออายาบิดาปาโตจะเป็นตัวประธาน มีใครสงสัยไหมไม่สงสัยฮะ มีใครสงสัยไหมข้างหลังเข้าใจไหมถ้าไม่เข้าใจให้สำคัญเดียว
อ่านข้อ อ่านแล้วข้อ
นะ ไม่พยายามดูกระดานมาดูหนังสือ มันจะเข้าใจไหม เวลาให้สัมพันธ์ก็อืมไม่ได้สักทีหนึ่ง ทำไมไม่แตกต่างสักทีหนึ่ง หลักใกล้จะหมดหรือยังเนี่ยหลักใกล้ท่องจบหรือยัง มีใครวันนี้จะจบบ้างเนี่ย มีไหม
ได้ท่องเที่ยว
นะ
จะได้ท่องไหมครับ
ทำเสร็จแล้วก็ได้ท่องอยู่ ถ้าไม่มีก็ไปต่อ หมายถึงว่ามหาชน ที่สวาเห็นแล้ว บิณฑบาตังซึ่ง บิณฑบาต วิภชมาวิภชิตวาทียมานัง อ่านพระปัจเจกพระเจ้านั้นแบ่งถวายอยู่ ปัจเจกพุทธานัง แก่พระปัจเจกพระเจ้าทั้งหลาย สาธุการะสัสสานิ ยังพันแห่งสาธุการทั้งหลายปวัตเตสิให้ เป็นไปทั่วแล้ว แล้วก็โสตโท อันว่าเสียงนั้น อัตนิปาตะปโทวิยะ เป็นเราเพราะว่าเสียงแห่งการตกลงแห่งสายฟ้าอโหสิได้ เป็นแล้ว บอกว่าแปลได้ตัวนี้หาจะโดนสำคัญว่าอะไร จริง เออ หมาธโนสำคัญว่าอะไร เหตุกตาในประวัติเตสิประวัติเตสิอายุบท เหตุกตุวาจก บอกแล้ว ไอ้ไอ้ผิดธรรมดาไม่อยากผิดหรอก ของผมอ่ะต้องปอเท่านั้น มันต้องไม่ผิดประธานก็ผิดวาจกเท่านั้น มันเป็นเรื่องที่เราต้องการใช่ไหม ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เอา ไม่มันไม่เตะตา ดังนั้นการจะต้องทำในการจะแปลให้ดูเพียงดูภาคก่อนอาจโนเนสุกตาในวัตเตสิวัตเตสิอายุบท เหตุกตุวาจก ปัจเจกพุทธานังแก่ สัมปทานะในในไหน ในกียะ มานะ แล้วปิณฑปาตาไง อวุตธรรมะใน ในทิศวาเห็นแล้วซึ่งบิณฑบาตอันพระปัจเจกเจ้านั้นแบ่งถวายอยู่ก็เป็นอวุตธรรมะในทิศวา วิปจิตวา สมานการัตยาในกียมานังกียมานัง วิเศษณะของไทย ของปิณฑปาตัง ทำไมตัวนี้จะแปลว่าพระปัจเจกเจ้านั้นแบ่งถวายอยู่มันมีรูปเป็นกรรมวาจกดูจากตัวไหน ก็ดูจากยักษ์นี่ไง อันนี้ทียมานังอะไรธาตุ ทียมานังเนี่ยอะไรธาตุ อาธาตุ ยะปัจจัย ถ้ามันต้องการทำเป็นกรรมวาจกใช่ไหมมันก็สามารถเอา อา ของทานเป็น อี ได้ ยะก็เป็นยะกรรมวาจกเป็น อี ยะมานังฉะนั้นมานะปัจจัยมันก็เป็นได้ทุกวัตถุอยู่แล้ว ไม่มาอันตปัจจัยจะเป็นได้ให้กัดได้เห็นด้วยกันและตัวนี้ก็คือคือมีคำว่าอันพระปัจเจกเจ้านั้นเป็นถวายอยู่ขึ้นมาช่วยแปลเพราะว่ามันมีรูปเป็นกรรมวาจกเห็นแล้วซึ่งบิณฑบาตอันพระปัจเจกเจ้านั้นแบ่งตัวแบ่งถวายอยู่ ฉะนั้นก็เยี่ยมมันก็เป็นวิจารณของบิณฑบาตที่สวาตัวนี้ สภาการะเบียใน วัตเตสีสาธุการะสาสานิ ยัง การเรียกธรรมะในวัตเตสีประมาณอันว่าเสียงนั้นเป็นราวกับว่าเสียงแห่งการตกของสายฟ้าได้เป็นแล้วสำคัญยังไง ส่วนวิจารณของสัทโธสัทโธเอกตาในโหสีโหสีตาให้บทจตุวาจบวิยศาสตร์ อุปมาโยตกะเท่ากับสนิปาตะสัทโธอัตนิปาตะสัทโธ อุปมา วิตติกตาในโหสี พอได้นะพอได้เรื่องเข้าเรื่องเข้า อันนี้ก็ ไม่ยากนะคือถ้าผิดเนี่ยจะผิดโซนตรงนี้แหละแต่ข้างล่างมันก็จะง่ายขึ้นแล้วทางท่านเศรษฐีมากทางท่านเศรษฐีจะรอฟังแล้วทาง สักทาง มันจะฟังคำนะฟังแล้วตัดทางซึ่งเสียงนั้นจินเตสิคิดแล้ว อิติว่า พัตตะพนิโตอภนายพัตตะไม่ต้องการ นะ สขิมันเย เห็นจักไม่ได้อ่านแล้วคาริตุงเพื่อทรงไว้มยาตินะสัมปติงซึ่งสมบัติอันเราให้แล้ว เตนะกรณีนะเพราะเหตุนั้นอายามหาชนวรมหาชนนี้กรโตกระทำอยู่ปุริหาสามเพื่อการเยาะเย้ยอุณณทติย่อมบรรลือขึ้นอิติจากนี้ยังเราย่อมบรรลือขึ้นนะ
ย่อมเลย ย่อม
ย่อมบรรลือขึ้นโผล่ขึ้นย่อมบรรลือขึ้นเมื่อกระทำซึ่งการเยาะเย้ยเยาะเย้ยย่อมบรรลือขึ้นคือโผล่เสียงไง อิติดังนี้ ในเลขในตัวเนี้ย อันอื่นไม่ได้สงสัยสงสัยตัวเดียวมันเยตัวเนี้ยจะเรียกชื่อสามัญว่าอะไร มันเยเห็นจาก สัง กับเช่นหาเห็นยังไง
ยะถา
นะ
ในตัวผม
ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
เป็นเป็นเป็นงองูหรือเป็นนิหิต
นี่ครับ
ทำไมไม่เป็นงองูล่ะ
เพราะว่า
จำมา
ไม่เขียนไว้นะ
อะไรนะ เขียนอย่างนี้หรือเขียนหรือเขียนอย่างนี้
ตรงเนี้ย ตามตัวนี้มันผิดแล้ว
อ้าว
ถ้าถ้าถ้าคอนเทนต์อันที่สองแต่ถ้าเอาจริงๆก็อันที่หนึ่งนะครับ
เออแล้วแล้วอันที่สองมันผิดยังไง
เพราะว่ามัน โอโฟมันอยู่ตรงนี้ครับ
เอาที่เอาเอาเอาตามหลักการที่ถ้ามันไม่ใช้มันใช้หรือมันใช้ได้สองตัว ตัวเดียวตัวไหนตัวไหนถูกตัวหน้าถูกตัวตัวหลังไม่ถูกอ่ะ ตัวหลังไม่ถูกเพราะอะไร เพราะว่า กฎของไวยากรณ์กฎของไวยากรณ์ว่ามันสิ
งูไม่ชอบแบบนี้หรอ
งองูไม่เข้ากับงองู
งูซ้อน
ไม่ ไม่ได้ดิ ว่าไงท่านอภิรักษ์บอกเหตุผลมาสิ
เราเสือ
ให้ท่านไพรัตก็ไม่ได้
เราเสือเอาว่าอาจารย์
เอาเริ่มต้นเข้าเขาแล้วเริ่มเข้าเขาแล้ว
เอาไม่ได้ไงอยู่คนละ
ใช่ การจะเอาเทคนิคเป็นพยัญชนะที่สุดวรรคเนี่ย มันต้องอยู่ในพยัญชนะวรรคเท่านั้น ถ้าเป็นอวรรคเนี่ยมันฆ่าไม่ได้ ก็จะมีคนรู้เรื่องแล้วเนี่ย
สองร้อยสองร้อย
นั้นมันเยตัวนี้คือมันเยมันเย มันเยสัพพสังเสถ เมื่อก่อนที่สัมพันธ์เข้าแล้วก็แบบไม่ค่อยเข้ากันนะคือเราเข้ากับยาชยาที่มันไปแปลความว่าเห็นจากไม่ได้อ่านแล้วก็จะเป็นสังเจ้าทางใน อัปคิแต่ตอนหลังก็คือไม่ต้องเข้าก็ได้สัมพันธ์จริงก็ได้ แต่ว่าเข้าก็ไม่ถือว่าผิดเพราะมันของดั้งเดิม ต่อมา โตเศรษฐีว่าเศรษฐีนั้นเป็นเศรษฐีส่งไปแล้วมนุษย์เสซึ่ง มนุษย์ทั้งหลายปวัติชานะรัตถัง เพื่อ อันรู้ซึ่งความเปลี่ยนไปทั่ว เต้อันนี้ยกใครเข้ามาเตชนะว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น อัคตวา มาแล้ววัตวากล่าวแล้วอิติว่า สามี
ไป
ข้าแต่นาย ประธานคืออะไรเนี่ย ประธานคืออะไรอุปโลใช่ไหมอุปโลใช่ไหม แบบนี้ท่านอัตตนเป็นอุปโลแล้ว ข้าแต่นายปุรณบุคคลสัมปติธารณโกนามะ ชื่อว่าผู้ทรงไว้ซึ่ง สมบัติ เอวรุโปเป็นผู้มีอย่างนี้เป็นรูปโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ พระโรเจสงบอกแล้วตามความจริงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น เศรษฐีว่าเศรษฐีสุตวา ฟังแล้วตาม พระจนังซึ่งคำนั้น ก็ปัญจวันนายะปีติยาพุทธปริโล เป็นผู้มีสรีระอันปิติมีวรรณะห้าถูกต้องแล้วอุตวาเป็น ฉะนั้นปัญจวันนายะก็เป็นสีของปีติยาปีติยาก็เป็นอนัพิจารตาในพุทธขีด แต่พุทธปิโลก็เป็นพิจารตาในพุทธวา เป็น แล้วก็ มีเลขไหน อะไรเป็นตัวเปิด นะ อิตาลีนะ อิตวาคิดแล้ววิจิว่า โอ้โหโอ้ อันนี้โอนี่คืออัศจรรย์ใจนะโอ้ตัวนี้จะเป็นโอ้โหตับอัจฉริยะธรรมนะโอ้ ทุกกรังกำลังอมการบุคคลกระทำได้โดยยากเตนะประโยคพัตตปฏิเกนะธรรมะในพัตตปฏิกะนั้นกระตัง กระทำแล้ว ว่าเราติโตทางอยู่แล้วหรือดำรงอยู่แล้วเอวรูปายะสัมปติยาในอันนี้เป็นสัตมีให้เป็นในในคือเป็นอาสระในอติโตดำรงอยู่แล้วในสมบัติมีอย่างนี้เป็นรูปเอตการการังตลอดการมีมาตัวนี้หน้าอสขิงไม่ได้อ่านแล้วทานตุเพื่ออัน ให้กิติวัตถุซึ่งวัตถุอันให้เป็นกิติดังนี้ตะโกสาเป็นตวายังมงคลให้ร้องเรียกแล้วตัง พระตัตปฏิการซึ่งในพระตัตปฏิการ กับปุจิตวาถามและวิจิว่า ทีละได้ยินว่าอีทางนามะประธานคืออะไร กัมมัง อ่านว่ากรรมชื่อนี้ตยาท่านตามกระทำแล้วสัจจังจริงหรืออิติดังนี้ สัจจังตัวนี้สำคัญว่าไง ไม่ได้ถามว่าแปลถามว่าสำคัญว่าอะไรมันจริงหรืออยู่นั่นเนี่ย
นิบาตครับอาจารย์นิบาตใช่ไหม
นะ
กิยาวิเศษณะ
ในไหน
ใน นิบาตบอกเรื่องความต่าง
อ่ะฉะนั้นต่อตังนี้คือกิริยาวิเศษณะในตัง กิริยาศัพท์กิริยาศัพท์ เราต้องสารถะถ้ากิริยาไม่ได้นี่ เรื่องทำไงได้ ปัจจเนคัมคำมิติว่าสามีข้าแต่นายอามะ ขอรับเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ภัตตปฏิเกนะนายภัตตปฏิกาพุเตกล่าวแล้ว ก็อาหารกล่าวแล้วอิติว่า คันทะ เราเถิดคันทะคำว่าอะไร คันทะเอาเถิด
ต้องรับความลับอ่ะ
เราไม่ได้จะได้
คันทะก็ไม่ได้ไม่รู้จะว่ายังไงเลยท่องแต่ท่องไปเยอะแยะมากมายมาถึงเวลาใช้งานไม่ได้ นะ มันเป็นที่บาทบอกอะไรล่ะ
ความลับ
บอกความลับความลับ
เดิน
บอกความลับว่า
แล้วบอกเตือน
เออบอกบอกความเตือนที่มันบอกความเตือนต้องทำอะไร คือโยนชนะ แต่ที่มันบอกความเตือนไงก็คือโยนชนะท่าน ท่านเอาเตือน แต่ว่าว่าท่านเทตวา แล้วสาสังซึ่งการแห่งทรัพย์เอหิจงให้ สัมปติงซึ่งส่วนบุญทานีในทานตวะของท่านไปหังปิแม้แก่เราปิติดังนี้ ซึ่งส่วนบุญในทานทานีก็เป็นทินาทระในสัมปติงนะ ต่อมาโต ภัตตปฏิโกอวานายภัตตปฏิกานั้นอากาศได้กระทำแล้วสถาน เศรษฐีปีแม่ว่าเศรษฐีพินตวะ ทำลายแล้วใช่ไหมธนังซึ่ง ทรัพย์ คือเผาหมดเลยใช่ไหมทำลายเนี่ย ทำลายแล้วซึ่งทรัพย์เป็นของอยู่ของตนทั้งปวงในท่ามกลาง ได้ให้แล้วแก่ในพระตักปฏิกานั้นพิจารณานี่คือทำลายใช่ไหม
แล้ว
อ๋ออย่างนั้นไม่ทำลายนะแค่แบ่งเองนี่ก็ไปทำลายทั้งหมด
ทำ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 แต่บอกก็ดูแบบ
อ๋อแต่ถ้าแปลผิดความหมายก็ผิดเลยนะ แม้ว่าเศรษฐีแบ่งแล้วซึ่งทรัพย์อันเป็นของอยู่ของตนทั้งปวงพระเจนในท่ามกลางได้ให้แล้วแก่นายภัตตปฏิกานั้น สัพพังก็ดี สำนักการก็ดีเป็นวิเศษของท่านนั้นเป็นอนุตตรในปินตวาตตโนก็สามีสำนักในสำนักการก็ดีได้เลย พระเจก็เป็นอาธระในปินตวาตวาก็เป็นอุปการะเบียในอาติ ตระศัพท์นิโยคภัตตปฏิกาเข้ามาแล้วก็เป็นสัมปทานใน อาติ